ค่ะ ย่าจ๋าล้างคะน้านะคะ วันนี้ ล้างคะน้าก็เลยเอาใบสดมาชิมดู ใบที่เขาหักใบแก่สุดที่มันอยู่ล่างสุดนะคะย่าจ๋าเอามาชิมดู นี่ค่ะ คือเขากรอบมาก แล้วมันเป็นรสชาติคะน้าที่ ไม่ขมจะออกมันๆแต่มีรสชาติผัก เป็นรสชาติที่เรารับได้นะคะ คือมันไม่ขมมันไม่ซ่าลิ้น ก็คือกินมันๆ เป็นรสชาติผัก กินสดก็อร่อยค่ะคะน้าอินทรีย์มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง ส่วนมากเวลาย่าจ๋าล้างผักนะคะ เนี่ยค่ะ พวกใบแก่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ย่าจ๋าจะเด็ดออกใบที่มันไม่สวย ถ้าผักเรารสชาติดีนะคะเนี่ยค่ะใบอย่างเงี้ย ใบแก่ๆย่าจ๋าจะชิมดูนะคะ จะชิมดูว่าผักที่ใบแก่ปกติมันจะรสชาติไม่ดีมันจะขมใช่ไหมคะ นี่ค่ะเป็นใบ ที่ย่าจ๋าเก็บออกทั้งนั้นแหละ ที่มันไม่สวย นี่ค่ะใบที่มันไม่สวย ย่าจ๋าล้างผักทีไรย่าจ๋าจะอิ่มค่ะอิ่มผักเพราะย่าจ๋าจะชิมไป ชิมใบที่มันแก่นะคะใบที่มันแก่ที่เอามาออกข้างล่างเลยค่ะ ว่ามันรสชาติดีไหม นี่ค่ะย่าจ๋าจะกินแบบนี้เลยนั่งล้างผักไปย่าจ๋าอิ่มค่ะ นี่ค่ะ คือ เขามีรสชาติที่แบบฉ่ำน้ำ ย่าจ๋าล้างผักขายทีไรย่าจ๋าอิ่ม ย่าจ๋าหิวข้าวย่าจ๋าไม่กินข้าวเช้าย่าจ๋ากินผักพวกนี้แหละค่ะ คือย่าจ๋านั่งกินไปล้างไปแล้วก็ ใบไหนที่มัน แบบนี้ค่ะ พอกินได้ที่ว่ามันไม่เสียนะคะ ย่าจ๋าจะชิมคือเป็นการชิมผักของเราค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นย่าจ๋าจะรู้ว่ารสชาติผักของย่าจ๋าแต่ละรอบอ่ะ มันจะมีรสขมไหม มันจะอร่อยไหมนะย่าจ๋าชิมเกือบทุกต้นแหละค่ะนะคะอย่างเงี้ยมันกินได้เนาะย่าจ๋าก็ชิมใบแก่ๆถ้าใบแก่อร่อยไม่ขมใบอ่อนเขาก็ไม่ขมอยู่แล้วค่ะเขาก็จะอร่อย ย่าจ๋าก็จะชิมแบบนี้ค่ะอิ่มผัก ได้ประโยชน์จากการกินผักถึงมันจะเป็นใบแก่แต่ย่าจ๋าก็ชิมเพื่อที่จะให้รู้รสชาติของผักเราเวลาลูกค้าเขารับไปแล้วรสชาติเขาดีเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ฉ่ำน้ำคือน้ำเขาเยอะแล้วกินแล้วอิ่มค่ะ ค่ะมาชิมผักให้ดูแต่ย่าจ๋ากลับกล้องไม่ได้นะคะย่าจ๋ายังไม่ได้โหลดแอปแบบนี้ ย่าจ๋าก็จะล้าง คือล้างมาจากนู่นที่สวนนู่นแล้วน้ำหนึ่งนะคะน้ำในถังของย่าจ๋านะคะย่าจ๋าก็จะล้างอันนี้ก็จะมาตัด ตรงนี้ออกแล้วก็ดูใบไหนที่มันเน่ามันเสีย มันไม่สวยก็จะแกะออกนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าขอตัวล้างผักก่อนนะคะ ยังไม่ได้ไปตัดสีแดงเพิ่มเลย Red Rabbit เพิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่สีเขียวเดี๋ยวย่าจ๋าไปตัด Red Rabbit เพิ่มก่อนนะคะ มาชิมผักค่ะ ว่าเวลาย่าจ๋าล้างผัก เนี่ยค่ะ ใบแบบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย มันแก่เนาะ กินได้ ถึงมันไม่สวยแต่ย่าจ๋าจะลองชิมให้ดูนะคะ ชิมอย่างนี้ทุกรอบค่ะย่าจ๋า พี่สาวเคยบอกย่าจ๋าว่า ทำไมไม่กินใบดีๆ เอาให้ลูกค้ากินใบดีๆ เขาก็พอเรากินใบที่แบบว่าแก่ แล้วเราเอามากินแล้วมันไม่ขมอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าใบอ่อนเขาไม่ขมนะคะ ก็สามารถกินได้อย่างเงี้ยค่ะ ลองชิมดู คือต้องชิมค่ะ ถ้าไม่ชิมเราจะไม่รู้ ว่าลูกค้าได้ไปมันเป็นรสชาติยังไงนะคะ ก็กินแบบนี้เลย นี่ค่ะ มันอร่อยมากเลย กินแล้วอิ่มผักค่ะ ถ้าใครกินข้าวนะคะ กินผักเยอะๆ ข้าวจะกินน้อยลง แล้วผักจะกินได้เยอะมาก แล้วเราจะไม่อ้วนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้จ๋าล้างคะน้าแล้วนะคะ หนอนเริ่มกินเห็นไหมคะ ใบเป็นฉลุแล้ว นะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะเด็ดใบนี้ออก เอาให้ลูกค้าเขาดูว่าเราไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใช้ปุ๋ยแน่นอนค่ะ มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ผักปลอดสาร ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ชิมผักให้ดูค่ะ <laughs> มันอร่อยแล้วยายจ๋าเริ่มหิวข้าวแล้วยายจ๋าก็จะกินอย่างนี้แหละค่ะ